สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนคาบที่ 6 นะครับของสัปดาห์ก็จะเป็นคาบที่ 6 นะครับแล้วก็อยู่ในสัปดาห์ที่ 3 นะครับของชั้นป .5 ของเรานะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ยังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำอยู่นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราคาบที่แล้วเราเรียนในเรื่องของ คำสันธานใช่ไหมที่เอาไว้ทำหน้าที่ในการเชื่อมประโยค2ประโยคช่วยเข้าด้วยกัน เช่นคำว่าและ ถูกเชื่อม2ประโยคคือ พ่อไปตลาด พ่อและแม่ไปตลาดถูกไหมเกิดจาก2ประโยคพ่อไปตลาดแม่ไปตลาดเชื่อมด้วยคำว่าและอะไรประมาณนี้นะครับย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ ทีนี้มาสู่คลิปนี้เป็นเรื่องของ คำดูปกคลิปแล้วคำวิเศษ คืออะไรคำวิเศษคืออะไร นะครับคำวิเศษเนี่ยโค้ชอยากให้รู้ ง่ายๆก่อนว่าคำวิเศษนะเอาหน้าที่ของมันก่อน ขยายนะครับ คำวิเศษนะครับทำหน้าที่ในการขยายสิ่งต่างๆ ให้ชัดเจน ในประโยคประโยคหนึ่งนะครับเช่น โค้ชมีเด็กอยู่คนหนึ่ง เด็กคนนี้จะขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นโค้ชต้องเติมไปว่าเด็กอะไร เด็กอ้วน จากเด็กธรรมดาพอมีเด็กอ้วนเติมเข้าไปชัดเจนขึ้นไหม ชัดเจนขึ้นนะครับคือไม่ใช่เด็กทั่วไปแล้วทีนี้จะเริ่มเจาะจงมาแล้วเฮ้ยมันเป็นเด็กอ้วนนะอะไรได้อีก เด็กแว่น ได้ไหม ได้ไหมได้อ่ะเด็กดำ ได้นะครับ เด็กตัวเล็กอ่ะเด็กเล็กอ่ะเห็นไหม นะครับจากเด็กธรรมดาเนี่ยกลายเป็นมีการเติมคำ ต่างๆเชื่อมเติมเข้ามา มันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนี่คือหน้าที่ของคำวิเศษนะครับเช่นมีอีก หมา ขยายเข้าไปหมาอาจจะไม่ชัดเจนหมาอะไรก็ได้แต่พอขยายเพิ่มเข้าไปหมาดำเริ่มชัดแล้วเฮ้ยหมาตัวนี้มันสีดำนะหมาดำใหญ่ หมาใหญ่ได้ไหมชัดเจนขึ้นไหมชัดเจนขึ้นนะครับบอกให้รู้ชัดเจนว่าหมานี่ไม่ใช่แค่หมาธรรมดาเป็นหมาสีดำตัวใหญ่นะครับนี่คือหน้าที่ของคำวิเศษ คือการขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น หน้าที่ของมันเอามาดูคำวิเศษเป็นคำใช้ขยายนะครับขยายคำนามก็ได้ขยายคำสรรพนามก็ได้ขยายกริยาก็ได้ ขยายได้หมดเลยนะครับ ขยายเพื่ออะไรล่ะ จำคำนี้ไว้ ขยายเพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มันไม่ได้มีหน้าที่ในการเป็นส่วนใดของประโยคเลยนอกจากส่วนขยายนะครับนะไม่ได้เป็นการกระทำไม่ได้เป็นประธานไม่ได้เป็นอะไรมันทำหน้าที่ขยายเท่านั้นนะครับ ในความจริงๆแล้วเนี่ยมันมี9ชนิดซึ่งมันเยอะมากคำวิเศษเนี่ยมีชนิดเยอะที่สุดแหละแต่ครูโอ๊ตเอาตัดมาให้เรียนแค่บางส่วนนะครับนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอ ในระดับมัธยมที่มากขึ้นนะครับหรือมหรือป.6 เนี่ยครูก็จะ เริ่มสอนเพิ่มขึ้นให้แล้วนะครับแต่วันนี้เราเอาแค่4ชนิดนะ วิเศษที่นี้เจอเยอะที่สุดนะครับแล้วโดดเด่นที่สุด คือลักษณะวิเศษนะครับ ตามชื่อเลย คำขยายวิเศษคือการขยายถูกไหม ลักษณะวิเศษก็ขยายในเรื่องของลักษณะนะครับ นะบอกอะไรบ้างอะชนิดขนาด รูปพรรณสันฐานสีนะครับ กลิ่นรส อาการความรู้สึกนะครับบอกได้หมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของกายภาพอะไรที่เราเห็นภายนอกนะครับมักจะเป็นคำขยายในเรื่องของลักษณะวิเศษนะเช่น คนดีย่อมมีความกตัญญูต่อพ่อแม่คนก็ไม่ใช่คนธรรมดานะครับต้องมีการขยายว่าคนดีเอาเปลี่ยนสีปากกาก่อน ม้าวิ่งเร็วนะครับนะม้าวิ่งเนี่ยก็วิ่งโอเคม้าวิ่งรู้แล้วว่าม้าวิ่งแต่มันไม่ได้วิ่งธรรมดานะมันวิ่งเร็วนะครับนี่คำว่าเร็วนี่แหละนะคือคำวิเศษนะไม่ใช่แค่วิ่งธรรมดาเห็นไหมมันวิ่งเร็วแหละ เขาพูดนะเขาพูดนี่ก็เป็นประโยคแล้วนะแต่เขาพูดยังไงล่ะขยายเข้ามาอีกเขาพูดเพราะ นะครับเขาพูดเพราะลมพัดก็ไม่ได้พัดธรรมดาแต่ว่ามันพัดแรง นะครับนะนี่คือการขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอ้าว หรือ มีคำว่าช้าเอาดู เขาเดินช้าได้ไหม เดินไม่เดินธรรมดาแต่เขาเดินขยายด้วยคำว่าช้าเดินช้านะครับนะประมาณนี้นะครับ เสียงดังก็ไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่มันถูกขยายด้วยคำว่าดังเพราะนั้นคำว่าดังเอามาขยายคำว่าเสียงก็จะชัดเจนขึ้นมันไม่ใช่เสียงธรรมดานะแต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นนะครับนะ ต่อไป วิเศษบอกเวลานะครับหรือกาลวิเศษกาลตัวนี้แปลว่าเวลา นะครับเป็นการใช้คำวิเศษมาบอกเวลาเช่นเอาง่ายมากเลยเช้าสายบ่ายเย็นค่ำนี่ เขามาโรงเรียนสายนะครับเขามาโรงเรียนนะรู้แล้วแหละเขามาโรงเรียนแต่คำว่าสายเนี่ยเอามาขยายเพิ่มเติมให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเขาไม่ได้มาเช้านะเขามาสายนะครับ ไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้เราจะไปเดี๋ยวนี้เห็นไหมคำว่าเดี๋ยวนี้ก็ขยาย คำว่าไปว่าไม่ใช่ไปธรรมดานะต้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ฉันจะพบเธอเวลาเย็นเห็นไหม เวลาเย็นพบเธอรู้แล้วแหละแต่ขยายเพิ่มเติมไงเพื่ออะไรล่ะ อย่างที่เรียนไปเพื่อความชัดเจนเพราะนั้นส่วนไหนเนี่ยเติมขึ้นมาแล้วมันชัดเจนยิ่งขึ้นสร้างความชัดเจนให้กับประโยคยิ่งขึ้นส่วนนั้นแหละคือคำวิเศษ นะครับนะเอามาขยายนะ เขาจะส่งหนังสือมาภายหลังเห็นไหมไม่ได้ส่งตอนนี้นะส่งมาภายหลัง ชัดเจนขึ้นไหมล่ะ สมมติคนมารอหนังสือเนี่ยบอกว่าจะมารอมาส่งภายหลังแล้วมารออยู่ตอนนี้จะได้ไหมไม่ได้เพราะเขาจะมาส่งทำไมส่งภายหลังนะครับ ต่อไป วิเศษบอกสถานที่หรือสถานะวิเศษนะครับนะเวลาพูดเวลาอ่านแบบคำไทยต้องมีณด้วยนะสถานะวิเศษนะครับ เหนือใต้ไกลใกล้นะครับนะคล้ายๆคำบุพบทไหม คล้ายๆนะครับนะ คล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนนะครับเขาอยู่ไกลนะครับนะอันนี้ขยายคำว่าอยู่นะ เด็กๆจะไปบ้านนอกนะครับนะบ้านนอกหล่อนอยู่เหนือนะครับประมาณนี้นะครับบอกสถานที่บอกที่อยู่ของมันนะนี่คือสถานวิเศษ สถานวิเศษต่อไปชนิด4คือบอกจำนวนนะครับ ประมาณวิเศษนะครับประมาณวิเศษ บอกจำนวนของมันนะครับหรือเป็นจำนวนนับก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8ได้หมดเลยนะครับนะ มาดูตัวอย่าง อ้าวไม่ใช่เพียงแค่จำนวนนับนะครับ คำว่ามากน้อยนะครับ มากน้อยน้อยเดียวหน่อยเดียวอะไรนี่ก็คือบอกจำนวนหมดนะครับนะเพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันระบุจำนวนขยายจำนวนให้เราเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นถือว่าเป็น ประมาณวิเศษนะครับเช่นเขากินข้าวหมดอ้าวไม่ใช่กินข้าวธรรมดานะแต่กินข้าวจนหมดเลยนะ กินข้าวจนหมดนะครับเขาคนงานกินจุนะครับก็คือบอกว่ากินเยอะมากนะกินจุเนี่ยนะ นักเรียนจะมาพบ5คนเห็นไหม คำว่า5เนี่ยเป็นขยายบอกจำนวนว่าไม่ได้มาพบเรามาพบก็ไม่รู้กี่คนไงแต่ขยายชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยคำว่า5คน นะครับนะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดของเรา ครูโอ๊ตตัดมาแค่4ชนิดนะครับเพราะครูโอ๊ตมองว่า คำวิเศษเนี่ย จำทั้ง9ชนิดน่ะเราจำไม่หมดหรอก จนถึงทุกวันนี้ครูโอ๊ตก็ไม่สามารถจำแบบชัดเจนเป๊ะๆได้หมด นะแต่เราสามารถแยกออกครับว่าลักษณะไหนคือคำวิเศษนะเอามาดูเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างในใบงานนี้ประมาณสัก2ข้อแล้วกันนะ นักเรียนเติมคำวิเศษลงในสำนวนไทยต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ พูดห้วน ประโยคนี้คือพูดห้วน เหมือนมะนาวไม่มีน้ำนะครับนะ พูดห้วนเหมือนมะนาวไม่มีน้ำนะ ต่อไป ปากทำไม ปาก ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนะครับนะ นะครับพูดห้วนบางหนังสือบางเล่มนั้นสำนวนบางเล่มบอกว่าพูดห้วน มะนาวไม่มีน้ำบางที่ก็บอกว่าพูดเหมือนมะนาวไม่มีน้ำไปเลยนะ ได้หมดเลยนะครับนะได้หมดเลย นะแล้วแต่หนังสือบางเล่มนะครับนะ น้ำขุ่นดูข้อนี้น้ำขุ่นไว้ ในน้ำใสไว้นอกนะครับ ถามว่า ครูโอ๊ตให้เป็นสำนวนแบบนี้แล้วไปเติมคำวิเศษมานะครับ บางคนไป search อินเทอร์เน็ตได้ไหมได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ต้องจำให้ได้ว่าคำเหล่านี้คือคำวิเศษนะครับครูโอ๊ตไม่ห้ามหรอกเอาลองไปค้นหาข้อมูลกันดูนะครับต่อไป อาจจะยากไปนะค้นได้ต่อไป นักเรียนเติมคำว่าใช่นะครับ หรือหน้าข้อความที่ถูกต้องและเติมว่าไม่ใช่หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะครับนะ ฉันทำการบ้านตอนเย็นคำว่าตอนเย็นคือกาลวิเศษถูกไหม ถูกไหม คำว่ากาลวิเศษบอกเวลาไหมกาลวิเศษการว่าเวลาถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ ใช่นะครับนะประมาณนี้ อ้าวดูอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่า อาหารมีรสเผ็ดคำว่าเผ็ดคือกาลวิเศษถูกไหมวิเศษคือบอกเวลานะ เผ็ดนี่ใช่เวลาไหม ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบไม่ใช่นี่ช่วยไปแล้ว2ข้อ ที่เหลือไปดูกันเอาเอง ข้อไหนไม่ได้เว้นไว้ สามารถทักมาถามนะครับได้ นะครับในไลน์กลุ่มหรือในไลน์ส่วนตัวครูโอ๊ตก็ได้นะครับสำหรับคำวิเศษนะครับสรุปโดยรวมคือมันใช้ขยายสิ่งต่างๆในประโยค ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ไอ้4ชนิดที่ครูยกมาเนี่ยก็ยกให้เราเห็นภาพไปเฉยว่ามันใช้ในรูปแบบไหนได้บ้างนะแต่ในความจริงๆแล้วเราสามารถดูได้แยกออกได้นะว่าคำไหนคือคำวิเศษนะ ทีนี้ลองไปทำกันดู นะครับว่า เราสามารถมองออกไหมนะเราสามารถมองออกไหมไม่ยากนะครับสำหรับคำวิเศษไม่ยากจนเกินไปสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ